ในโลกที่เต็มไปด้วยสงครามความโหดร้ายป่าเถื่อนรุนแรงได้มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งได้ก่อตั้งพื้นที่ปลอดภัยขึ้นมาแล้วรวมตัวแล้วรวมตัวรวมตัวทำอะไรดีวะนึกไม่ออกแล้วรวมตัวขึ้นไปอยู่บนหอคอย เอาละครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Grow Castle นะสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่จะมีไอ้ขี้ก้างตัวนี้ถือดาบไอ้ขี้ก้างตัวกลางถือคาถาไอ้ขี้ก้างมีผ้าคลุมไอ้ตัวด้านหลังยิงธนูโอเคลุยเลยอันนี้จะเป็น wave ที่หนึ่งกดที่ตัวละครแล้วจากนั้นผมก็จะยิงเวทได้ปิ้วไปนะยิงสายฟ้าไปเด้ อัปเกรด Archer อ่าพออัปเกรด Archer ก็จะได้ Archer เพิ่มอัปเกรดเยอะๆไปเด็กก็แบบคนมันรวยอ่ะ
I'm rich.
wave ที่สองนั้น กดที่ Archer ว้าวกดที่ Archer นะก็จะเป็นการแบบยิงรัวธนูอ่าเล่นกันแบบเร็วๆเลยกดอัปเกรดปราสาทก็จะทำให้อะไรวะน่าจะเลือดเยอะขึ้นน่าจะอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่าได้ไส้เดือนมาไม่รู้ว่ามองไม่ทันอ่ะลุยกันเลยแต่ผมจำได้ว่าไส้เดือนนี้เพิ่งมีนะไส้เดือนใช่ไหมน่าจะใช่แหละแล้วไส้เดือนมาทำอะไรเอาหน้ามุดดินทำไมวะเฮ้ยซอมบี้จะแดกหัวผมแล้วเนี่ย เรียบร้อย victory คลิกปุ๊บอ๋อเลือกตัวละครเว้ยมีอยู่สี่ร้อยบ้าบอยาจกเหลือเกินเลือดมีหนึ่งร้อยห้าสิบอัปเกรดปุ๊บเลือดก็จะเป็นสองร้อยอัปเกรดอีกทีไม่ได้เงินหมดอัปเกรด Archer มาเลย wave ที่สี่นั้นผมก็ยิงธนูไปปิ้วปิ้วปิ้วเจอซอมบี้กับ slime นะยิงเวทไปได้เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยอ้าไอตัวเมื่อกี้ มันจะเป็นการแบบเรียกลูกน้องเว้ยได้พันแปดเลยเหรอ ฮะทำอะไรอ่ะ ตอนนี้มีเงิน สองพันเว้ยเริ่มจากตัวกระจอกกีกี้กันเลย Archer Archer ตัวนี้จะมี damage สิบสี่น่าจะอย่างนั้น normal นี่คือประเภทหรือเปล่า จะมี skill ยิงธนูยิงธนูจำนวนมาก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าวิยิงเร็วขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ mana สามสิบ cooldown ยี่สิบห้าวิแล้วก็อันนี้ Boss Hunter โจมตีบอสแรงขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยซื้อมา เรียบร้อย wave ที่ห้าแล้ว ยิงท่าไม่ตายของ Archer ดู Archer หัวทองแล้วบอสดีว่าเฮ้ยเดี๋ยว เอ้ยยิงสายฟ้าไปเรียกลูกน้องออกมาครับผมแล้วก็เอาเรียบร้อยอ่าตรงนี้จะมี skill point ซึ่ง skill point นั้นผมจะเอาเป็นได้เงินเยอะขึ้นแล้วกันไอเรามันก็หน้าเงินซะด้วยสิอัปเกรดปราสาทเพิ่มหน่อยแล้วกันเฮ้ยพออัปเกรดปราสาทเพิ่มเนี่ยมันก็ได้สล็อตเพิ่มเว้ยแต่ว่าตอนนี้ผมเหลือเงินอยู่ห้าร้อยนักเวทมาลด cooldown หรือเปล่าเมื่อกี้เป็นรูปนาฬิกาเพราะว่าศัตรูไม่ฟรีแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบยิงสายฟ้า เรียบร้อย คลิกดูที่แต่ละตัวก็ได้อะอย่างตัวเนี้ย White Mage มันจะลด cooldown ของแต่ละ unit สามวิ น่าจะเป็นสาย support ซึ่งผมนั้นไม่ต้องการ เหลือเงิน แปดร้อย โชคดีไปนะแก แกยังได้อยู่ในทีมฉันอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ขออัพการเงินเพิ่มอีกหนึ่งที การเงินไม่เอาแล้วเอาประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวต่อไปจะอัพแบบพวก damage เอ็กซ์ พี หรือไม่ก็บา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 ยิงสายฟ้ามาดิครับผม แล้วก็ไปเลยตัวแทงนะ ไม่ใช่สิ มันถือดาบ มันคือหน่วยโจมตีโอ้พันเก้าตอนนี้มีเงิน สามพันสามร้อย แน่นอนว่าผมนั้นจะเปลี่ยนเอาออกไป แล้วก็ใส่ใครมาดี ไล่ไปแล้วกันเนาะ Hunter Hunter ตัวนี้จะเพิ่มความเร็วของนักธนูในเมือง บวกความเร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วิ Archer ตัวด้านหลังจะยิงประมาณนี้พอผมกดปุ๊บ อุ้ย ตัวด้านหลังแม่งยิงเร็วเยอะมาก แล้วก็อันนี้เออ แล้วก็ใช้ skill ของตัวด้านหลังอีก สุดจัดประหลัดบอก ขนาดประหลัดไม่เคยบอกผมก็อัปเกรด Archer ตัน เรียบร้อยนะ นักธนูเมือง จากนั้นก็เอาเป็นอันนี้ดีหรือเปล่า ชาว Archer Archer เมืองตีเร็วขึ้น เออหรือว่าจะเอาเป็น critical หรือ เอ็กซ์ พี หรือยังไง เอาอะไรดี เอาเป็น เอ็กซ์ พี ก่อนละกัน ผมว่าต้นเกมนะ อัพพวกเงินพวก เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ย มันน่าจะช่วยให้แบบเกมเล่นง่ายขึ้น เออ เดี๋ยวพอหลังๆเนี่ยค่อยอัปเกรดแบบ damage อะไรประมาณนี้ เออ มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตเว้ย ถ้าจะไปเอาแบบพวก skill เพิ่มเงินอะไรไว้ตอนหลังๆเนี่ยมันก็อาจจะแบบได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ลุยต่อ แล้วก็ยิงมา ยิงมา แล้วก็ยิงมา โอเค อันนี้คือบอสหรือเปล่า โอ้ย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 อ้าวเดี๋ยว ยิงสายฟ้ามาเด้สองพันตอนนี้มีเงิน สี่พัน อัพ เอ็กซ์ พี เพิ่มมาหนึ่งที แล้วก็จากนั้นก็เออไอ้ตรงนี้ไง ตรงนี้สามารถใส่หนอนใส่อะไรก็ได้ อย่างหนอนตัวเนี้ยมันจะขโมย เอ็ม พี มาให้ผมต่อหนึ่งการโจมตี ถ้าแบบนี้แปลว่า เอ็ม พี ผมจะเยอะขึ้นสิ อ่ะ ซื้ออ่าซื้อผิดซื้อต้นไม้มาทำไมวะเนี่ย มันจะบวก เอ็กซ์ พี ผมจะต้องซื้อถ้วยรางวัลสิ อ่ะมาดูสิปึ๊บ ยิงเวทปะ มาบแล้วก็ยิงธนูไป ปล่อยตัวแท้งไป เอ็ม พี เพิ่มหรือเปล่า เพิ่มอยู่ไหม หรือว่ามันเพิ่มของมันเองอยู่แล้ววะ ไม่แน่ใจว่าผมได้ เอ็ม พี จากหนอนไหมเนี่ย เออ ยิงไป เอ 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 เออ เหมือนว่าจะเพิ่มเร็วอยู่นะ มันไม่ได้เพิ่มด้วยอัตราเร็วคงที่อ่ะ มันเหมือนแบบมีพุ่งขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เปลี่ยน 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 เปลี่ยนเอาต้นไม้ออกแล้วใส่ถ้วยรางวัลมา โอเค แล้วก็อัปเกรดหน่อยแล้วกัน เออ อัปเกรดป้อมไป จะเรียกป้อมหรือว่าปราสาทดีวะเนี่ย เกมนี้มันชื่อ Grow Castle ซะด้วยสิ ยิงเวทมาเลย แล้วก็จากนั้นก็ยิงธนูไปครับผมเรียบร้อย แล้วก็บวก เอ็กซ์ พี มา มีเงินพันสามลุยต่อเลยจ้า ยิงธนูไป ยิงธนูไป โอเค แล้วก็ยิงธนูไป ยิงเวทมาเลย แล้วก็เอ้ย victory ก่อน แล้วก็เพิ่ม เอ็กซ์ พี มา อ่า แล้วก็ลุยต่อเลย wave ที่ สิบห้า ปั๊บ ปั๊บ เรียกตัวมาชนด้วยแล้วก็ยิงเวทมาดีครับผม ดู เอ็ม พี ปั๊บปั๊บเจอบอส slime ว่ะ เอ็ม พี ก็พุ่งทะลุอยู่นะ ปั๊บปั๊บปั๊บยังไงเรียบร้อยเลือดเยอะอะชูชาว ซึ่งคนนี้มันจะขุด dark crystal หรือว่าทองก็ได้เอาทอง แล้วก็ to castle มันคือปราสาทแล้วเนี่ย อัปเกรด archer มา โอเค ยิงไป โอเค เจอศัตรูหน้าใหม่วะยิงไป โอเค ตอนนี้บอกเลยว่าการเงินพุ่งกระฉูดนะ ส่วนหนอนผมว่าไม่จำเป็นอะ่ะ เดี๋ยวผมเอาหนอนออกแล้วกัน บวก สามพันหกร้อย จัดมา อัพ skill point เอ็กซ์ พี จัดมา แล้วก็ตอนนี้มีเงิน ห้าพัน แล้วใช่ไหม เอาหนอนออกไปแล้วก็ใส่เป็น Flamethrower Critical Damage บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จัดมา แล้วก็ลุย โอเค มาดูซิว่า Flamethrower จะตี critical หรือเปล่า ตีไหม มันตีไหมอะ เออเหมือนว่าจะเห็นไฟอยู่นะ ใช่ปะ ใช่ปะ เดี๋ยว slow หน่อยเว้ย โอเค เหมือนว่าจะมีลูกไฟอยู่นะ ปั๊บปั๊บใช่ไหม เออใช่ใช่ใช่อยู่ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ มันไม่น่าจะบวกแค่ critical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เออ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 มีลูกกระสุนไฟอยู่ skill point เอาเป็น cooldown น้อยลงแล้วกันนะ แล้วก็มี เจ็ดพัน ใช่ไหม เอาเป็น Archer เออ อัปเกรดเพิ่มได้หรือเปล่า เออ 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 อ๋อ พอมีผมแล้วทำอะไรได้วะ น่าจะเถื่อนขึ้นนะ ยิงไป นั่นแหละประมาณนั้น เรียบร้อย victory skill point ลด cooldown ลุยต่อ ยิงสายฟ้าใส่ slime แล้วก็ archer ตัวด้านบนปุ๊บทำอะไรได้วะลืมไปละ น่าจะเป็น skill ยิงเร็วส่วนตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วน archer ที่แบบมี โอ้ยบอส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 เออส่วน archer ตัวด้านหน้าเนี่ย มันจะทำให้แบบ archer เมืองเนี่ย ยิงเร็วขึ้น อันนี้อะไรอีกอะโอ้โหยังไม่ได้คิดเลยเอาไว้ก่อนยังไม่อัพ เดี๋ยวเสียฟรี เอลจะขโมย เอ็ม พี ต่อฮิตยิงปะปล่อยคนชน แล้วก็สายฟ้ามา เอ็ม พี เนี่ย มันก็จะแบบขึ้นของมันอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็ อ๋อ เอลเนี่ยไม่มี skill active เว้ย เอลมันจะขโมย เอ็ม พี อยู่แล้ว เป็น skill แบบ passive อ่ะลองเอาเอลออก มาดูว่า เอ็ม พี เนี่ยจะขึ้นหรือเปล่า ขึ้นอยู่นะ แต่ว่าขึ้นด้วยอัตราเร็วที่คงที่เว้ย เออ ยิงสายฟ้ามาปล่อยคนไปชนดูดิ ขึ้นแบบสี่ ห้า หก เจ็ด แปดประมาณเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าใส่เอลมา wave เท่าไหร่แล้ววะลืมดูลุยเจอตัวใหญ่ยิงสายฟ้าไปปล่อยคนไปชนดู เอ็ม พี ที่ขึ้น เห็นปะ เออมันไม่ได้ขึ้นด้วยอัตราเร็วคงที่เว้ยมันขึ้นแบบบึ๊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 บ skill point เอาเป็นลด cooldown ซื้อโอ้ย เจ็ดพันห้า Dark Skeleton buff ให้กับ Archer ในเมืองโอกาส critical สิบเปอร์เซ็นต์ สามวิจัดมาลองกดดูซิแล้วยังไง damage ไม่เห็นจะแสดงเลย เห็นแต่เงิน โอเคไม่ไหวแล้วทรงนี้ ยิงสายฟ้าก่อนแล้วก็เออปล่อยคนชนมาแล้วก็เออยิงธนูเร็วๆไปประมาณนี้ซื้อตัวละครเพิ่มเอาเป็นไอเมสจะ freeze ศัตรู แล้วก็ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จัดมามาเลยมาเลยมาเลยแช่ไปเด้โอ้ศัตรูหยุดนิ่งไป แล้วก็หาเมาส์ตัวเองไม่เจอ buff critical ไป cri จริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยแม่งหลอกลวงหรือเปล่าเออช็อตไปแล้วก็ยิงธนูด้วยความเร็วเจอบอสว่ะบอส slime บึกบึนแล้วจังหวะนี้หาเมาส์ไม่เจอเรียบร้อย mana ไม่พอหรอเมื่อกี้ victory ลด cooldown มาอ๋อ คืออย่างหอคอยเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนคลาสได้แต่ว่าจะต้องเลเวลเยอะกว่านี้ในการจะ up level ใช้สองร้อยห้าสิบมัฟ มัฟมัฟมัฟนี่ไงดูที่เลเวลเลเวลห้าแล้วนะเลเวลหกแล้วก็จากนั้นเปลี่ยนคลาสใช้สิบเพชรอ้ายมีอยู่สี่สิบห้าเพชร อาลองดูเปลี่ยนคลาส จัดมาเปลี่ยนแล้วใช่ไหมเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนแล้วนะ พอเปลี่ยนคลาสแล้วยังไงทำอะไรได้ เสียดายเพชรจังเลย โอเค ไม่รู้สึกหวือหวาตื่นเต้นบ้าบออะไรเลยจังหวะนี้แช่น้ำแข็งไปเพิ่ม critical มา ยิงเร็วไป ปล่อยตัวชนไปผมว่าผมจะเล่น skill สายฟ้าดีกว่า เจ็ดพันแปดร้อย จัดมามี สองหมื่นสองพัน อัปเกรด Archer แล้วกันใส่ทรงผมให้เขาไปผมว่านะ damage หลักอะน่าจะมาจาก Archer ส่วนในตัวบนหอคอยอะเป็นตัวแบบใช้ skill เว้ย โอเค ยิงเร็วไปเด้ buff critical ไป เรียบร้อย victory wave เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย แล้วก็จากนั้นเอาเป็น Archer แล้วกัน หรือว่าป้องกันเอาโอกาส critical แล้วกันเออมาดูซิว่าพออัปเกรดโอกาส critical แล้วจะมี damage critical เกิดขึ้นหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่เห็น damage อยู่ดีสายฟ้าฟาดไปเด้ wave ที่ยี่สิบแปดครับผมปล่อยตัวชนไป buff ยิงเร็วไป buff คีมาเรียบร้อยลุย wave ที่ยี่สิบเก้า สายฟ้าฟาด น้ำแข็งแช่ ตัวแทงไป buff คี buff ตีเร็ว buff mana ไม่พอแล้วฮัลโหลเอลแม่สาวเอลขโมย mana มาเยอะๆหน่อยเฮ้หรือว่าจะอัปเกรดเอลดีวะ เพราะว่าตอนนี้ mana ผมไม่พอใช่ไหมถ้าอัปเกรดเอล โอ้หมื่นหนึ่งจัดมาเดี๋ยวนะเปลี่ยนคาร์ดได้ด้วยนะ นี่ไงเฮ้ยเลือกสายได้เออถ้าตัวกลางเนี่ยจะขโมยทั้ง เอช พี แล้วก็ เอ็ม พี ตัวเนี้ยซ้ายสุดขโมยแค่ เอช พี ริมสุดขโมยแค่ mana อยู่ที่ว่าจะปั้นอย่างไร mana น่าจะเหลือกินเหลือใช้ละด่านนี้เจอบอสไว้ปล่อยตัวชนมาดู mana เด้งขึ้นไหมเด้งขึ้นอยู่ใช่ไหม mana ไม่พอแล้วฮัลโหลขโมยมาเยอะๆแล้ว วู้ แต่ว่าเอลตีช้าไงมันก็เลยแบบจะขโมย mana ได้ช้าเออแช่ไปก่อนโอเคบอสมาแล้วบอสมาแล้วโอเคสู้บันนั่นแหละอ่าอ่า ยิงสายฟ้าฟาดเปี้ยงลงมาปล่อยตัวแทงไปเรียบร้อย victory ขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ